สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีบอนใบลายดำที่ทำให้หลายคนเนี่ยหลงเสน่ห์มานำเสนอค่ะ Affinis schott เสน่ห์ของน้องเขาก็คือใบค่ะ ใบน้องเขาจะมีสีดำนะคะ ขอบใบแล้วก็เส้นใบเนี่ยสีเขียวสดเลยค่ะ ทำให้ใบเนี่ยมีความงดงามสะดุดตามากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ หูใบนะคะ หูใบจะไม่ฉีกลึกค่ะ แทบจะแทบจะติดกันเลยนะคะ ส่วนก้านใบนะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยค่ะ ก้านใบเนี่ยจะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ แต่เดี๋ยวพอน้องเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ย ก้านใบเขาก็จะเป็นเขียว แล้วก็มีลายน้ำตาลน้ำตาล สวยงามมากเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้วันนี้คุณยายก็จะมาทำการปลูกนะคะ เปลี่ยนกระถางให้น้องเขานะคะ เราก็เริ่มด้วย รองก้นกระถางก่อนเลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัสดุปลูกกันนะคะ ว่าวัสดุปลูกของคุณยายเนี่ยใช้ส่วนผสมประกอบด้วยอะไรบ้าง ดูวัสดุปลูกนะคะ นี่ค่ะวัสดุปลูก ก็จะมีดินนะคะ อันนี้เป็นดินถุงค่ะ ดินถุงสองส่วนนะคะ มะพร้าวสับหนึ่งส่วนค่ะ มีเพอร์ไลท์ค่ะ เพอร์ไลท์คุณยายใช้ ครึ่งส่วนนะคะ แล้วอันนี้เป็นปุ๋ยคอกใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ก็คลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมนี้เข้ากันนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าคุณยายใช้กระถางค่อนข้างใหญ่หน่อยนึงนะคะ คุณยายก็จะผสมวัสดุปลูกนะคะ เพิ่มเอาไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาวัสดุปลูกที่คุณยายผสมแล้วใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะคะ ว่าใช้สามส่วนสักประมาณเท่าไหร่ สูงประมาณนี้ค่ะกำลังดีนะคะ ทีนี้เมื่อกี้คุณยายใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเติม ปุ๋ยให้น้องเขาอีกคือปุ๋ยสามเดือน ตรงนี้เป็นการมดกันแมลงก่อนนะคะ การมดแมลงเสร็จอันนี้ก็ใช้ปุ๋ยสามเดือนนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้น้องเขานะคะ หลังจากเมื่อกี้นี้เราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำเป็น เป็นหลุมค่ะ อยู่กึ่งกลางกระถางค่ะ เราก็นำน้องเขาออกจากกระถางเดิมนะคะ ก็คว่ำน้องเขาลงเดี๋ยวคุณยายบีบกระถางนิดนึงนะคะ แล้วก็คว่ำน้องเขาลงค่ะ ดันออกมานะคะ คุณยายก็จะเอาวัสดุปลูกเดิมใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขา ก็จะได้มีสภาพแวดล้อมเดิมอยู่ น้องเขาก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนักนะคะ วางน้องเขาให้อยู่กึ่งกลางค่ะ ให้อยู่กึ่งกลาง เสร็จแล้วก็เติมวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกก็เติมลงไปนะคะ ให้เกือบเกือบค่ะ เกือบเกือบเต็มกระถางนะคะ เว้นลงมาจากกระถางจากขอบบนนะคะ ให้เหลือเนื้อที่ประมาณสัก สองนิ้วนะคะ เวลารดน้ำน้ำจะได้ไม่ ไม่ไหลออกนอกกระถางนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำน้องเขาให้ชุ่มนะคะ น้องเขาชอบแดดค่ะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปวางกลางกลางแดดแรงๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขายังเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ ให้น้องเขาได้พักฟื้นสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆเทรนแดดค่ะ อย่าเพิ่งออกแดด แรงทันทีเลยนะคะ น้องเขาก็จะ ใบจะเหี่ยวเฉาได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายลอง กด ริมริมกระถางก่อนนะคะ ให้ริมริมกระถางเนี่ยดินค่อนข้างแน่นนะคะ เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงค่ะคุณยายผสมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเติมอีกหน่อยนึง รดน้ำทุกวันนะคะ น้องเขาชอบแดดนะคะ ชอบความชื้นค่ะ ก็รดน้ำทุกวันเลยค่ะ แต่อย่างที่คุณยายบอกนะคะ ชอบแดดก็จริง แต่ตอนแรกๆเนี่ย อย่าเพิ่งให้เขาถูกแดด แรงๆทันทีเลยค่ะ น้องเขาก็จะเหี่ยวเฉาได้นะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็รดน้ำให้น้องเขาค่ะ รดให้ชุ่มชื้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะพาน้องเขาไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ให้น้องเขาได้พักฟื้นได้ปรับตัวสักสัปดาห์หนึ่ง เดี๋ยวคุณยายก็ค่อยๆเทรนแดดค่ะ ค่อยๆออกแดดนะคะ ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยเกินไปน้องเขาก็จะ ลายใบไม่ดำค่ะ ก็จะต้องให้น้องเขาออกแดดนะคะ ลายใบเขาจะได้สวยงาม เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะสำหรับท่านที่ชอบนะคะ ไม้ที่มีลายใบดำนะคะ ต้นนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ